ให้ดูรอยตกแต่งภาพตกแต่งที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รูปจากหนังสือซึ่งเขาติดโดยบังเอิญนะครับ นี่ฮะ เป็นหน้าคนเห็นไหมครับ หันข้าง ดูที่ตานะครับ ทำสีไว้ด้วยสีดำ แล้วที่ปากคาบบุหรี่ไว้เห็นไหมครับ บุหรี่จุดไว้สี หัวบุหรี่เป็นสีดำด้วยฮะจุดไว้ แล้วให้สังเกตดูนะฮะมีเขานะครับ แล้วก็ที่ตาก็เป็นสีดำ เขาตกแต่งไว้ละเอียดนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ใต้ฐานฮะ ใต้ฐานเขาตกแต่งไว้เหมือนกันนะฮะแต่ว่า ดูยากไม่ชัดเจนไม่ได้บังคับแสง อันนี้เห็นชัดเลยนะว่ามีฟัน ด้านขวานะครับ ด้านขวาขององค์พระ นี่ครับ